รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะช่วงที่2เบรกที่2แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะนะคะ
ครับ ครับผมวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮียงนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับสมัยก่อนซื้อขายกันบ่อย มีตั้งแต่ราคาหลักพันยันหลักหมื่นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ต้องหลักพัน
ค่ะ
ยันหลักล้าน
โอ้โห
นะครับหลักพันยันหลักล้านไปแล้วเนื่องด้วยมวลสาร หรือว่าผงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ล้วนแต่ได้รับมาจาก หลวงปู่แก้วนะครับเป็นมวลผงวิเศษของวัดเครือวันนะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับหลวงปู่คลีบวัดสมถะอย่างเงี้ยนะครับห้าเสือเมืองชนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะได้ผงมานะผงวิเศษนะนำมาบรรจุในพระเครื่องของหลวงปู่เฮียงนะครับ วัดป่านะครับหรือวัดอรัญญิกาวาสเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับบรรดาผู้สะสมและผู้นิยมพระเครื่องต่างรู้จักกันดีในอดีตนะครับเคยมี
อืม
ในอดีตวัดแห่งนี้นะครับเคยมีเจ้า คุณวรพจน์ปัญญาจารย์นะครับหรือหลวงปู่เฮียงนั่นเองอดีตเจ้าอาวาสนะครับเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงณสมัยนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี9กว่า9กว่านะครับไล่มาเรื่อยๆจนถึงปี
ค่ะ
2500 แล้วก็ล่วงเลยมาได้นิดหน่อยนะครับหลวงปู่เฮียงมีนามเดิมนะครับว่ากิมเฮียงนาคไพบูลย์นะครับเกิดเมื่อวันที่
ค่ะ
29 ธันวาคม พุทธศักราช 2441 นะครับ <coughs> มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 7 คนนะครับเมื่อเจริญวัยอายุได้ประมาณ 9-10 ขวบโยมมารดาได้ฝากเรียนหนังสือกับพระวินัยธรเสงนะครับเจ้าวาดวัดหนองไม้แดงในขณะนั้นนะครับหลวงพ่อเสงมรณภาพนะครับจึงได้เลิกเรียนแล้วก็กลับมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ ครั้นอายุ 20 ปีท่านได้ไปสมัครเป็นตำรวจนะครับแล้วปลดประจำการ โดยเป็นเพียงกองหนุน
ค่ะ
ชั้นที่ 1 ในขณะที่อายุได้ 22 ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2463 เมื่ออายุได้ 23 ปีท่านเข้าพิธีอุปสมบทนะครับเป็นพระภิกษุตามประเพณีณ วัดป่าวัดอรัญญิกาวาสนั่นเองเมื่อวันที่ 15 นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช 2464 นะครับโดยมีท่านเจ้าคุณวัดเขาบางทรายเป็นอุปัชฌาย์นะครับแล้วก็พระวินัยธรหลวงพ่อเภาเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับและมีปลัดชื่นเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ปุณณฉันโทนะครับหมายความว่าผู้มีความพอใจอันเต็มเปี่ยม
อืม
นะครับหลังจากบวชแล้วนะครับท่านก็สนใจศึกษาวิทยาคมนะครับจึงได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแดงนะครับวัดใหญ่อันนี้ดังมาก
ค่ะ
หลวงพ่อแดงวัดใหญ่เราก็เคยออกอากาศไปแล้วเหรียญรุ่นแรกนั้นแพงนะครับหลวงพ่อแดงนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อแดงนี่แพงแพงทุกซีรีส์รูปถ่ายยังแพงเลยนะครับ
อืม ค่ะ
<coughs> หลวงพ่อแดงเนี่ยอาจารย์ของท่านเป็นพระเขมรนะท่านก็เลยไปเรียนด้วยนะครับ ท่านก็บวชเรื่อยมานะครับในร่มกาสามภาคนะครับลำดับการปกครองทางคณะสงฆ์นะครับ 2467 เป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ค่ะ
นะครับในขณะที่พุทธศักราช 2483 นะครับเป็นเจ้าคณะแขวงแล้วได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับในสายธรรมยุตเมื่อปีพ.ศ. 2496 นะครับหลวงพ่อนะครับมรณภาพลงอย่างสงบเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช 2511 นะครับ
อืม ค่ะ
ณโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชารวมสิริอายุก็ 70 ปีพรรษา 47 พรรษานะครับในสมัยที่หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่นั้นนะครับท่านสร้างพระเครื่องไว้จะเป็นจำนวนมากหลายพิมพ์
อืม
หลายรุ่นนะครับและส่วนใหญ่แล้วจะสร้างทั้งสมเด็จและสร้างทั้งพระปิดตานะครับท่านได้รวบรวมมวลสารพระผงพระอะไรเนี่ยที่แตกหักทั้งหลายแหล่เนี่ยพระที่ชำรุดเนี่ยมีคนนำมาถวายไว้เนี่ยพวกหลวงปู่แก้วมั่งหลวงปู่คลีบมั่งหลวงปู่ผู้มั่งเนี่ยนี่ยกตัวอย่างนะครับแม้กระทั่งพวกสมเด็จแตกหักเก่าๆอย่างเงี้ยท่านก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วครั้นถึงเวลาสร้างพระเครื่องสร้างอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็นำมาบดให้ละเอียดแล้วก็เป็นมวลสารวิเศษนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ที่จะพูดถึงนี้นะครับสร้างเมื่อปี 2496 นะครับ เขาเรียกว่าปิดตาสะดือใหญ่นะครับ ปิดตาสะดือใหญ่นะครับ มาดูลักษณะกันเลยนะครับ จุดสังเกตนะครับเริ่มแรกเลย สะดือใหญ่ดูยังไงนะครับ มาดู
อา ค่ะมาดูนะคะขอภาพจากกล้องหน่อยจ้ะ
สักครู่นะจ๊ะ
ครับ นะคะก็หลวงปู่เฮี้ยงนะอาจารย์
ใช่
สะดือใหญ่คือจะมี
อันนี้เขาเรียกสะดือใหญ่หลังแบบ
สะดือเล็กด้วย
จะมีสะดือเล็กด้วยนะครับสะดือใหญ่นะครับสะดือใหญ่เนี่ยมาดูอย่างนี้มาดูบริเวณสะดือนะครับลักษณะของสะดือใหญ่เนี่ยฐานเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับฐานเขาจะตีวงกว้างหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับตีค่อนข้างจะใหญ่นะดูด้วยตาเปล่ามองเห็นชัดเจนนะครับว่าอันนี้คือสะดือใหญ่ สะดือเขาจะเป็น2ชั้นนะครับนะส่วนใหญ่แล้วลักษณะนะครับเนี่ยมองดูเวลาตะแคงดูด้านข้างอย่างเงี้ยมันจะขยื่นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
อื
นะเหมือนจะมีเนื้อเกินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น2ชั้นสะดือนะครับแล้วเวลากดพระเนี่ยบริเวณเนี่ยสะดือมันจะเอี้ยวเอี้ยวมันจะไหลๆมาทางฝั่งซ้ายมือเรา
ม
นะครับสะดือใหญ่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นนะครับจะไหลๆมานี่เวลาเราลงกล้องลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับเป็นพระปิดตานะครับปิดตาเนี่ยนิ้ว มองไม่ค่อยจะเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วหน้าผากกับนิ้วเนี่ยจะเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเป็นปื้นเดียวกันหมด นะครับมองเห็นลางๆเผินๆในองค์ที่กดสวยเท่านั้นนะครับ หน้าผากจริงๆแล้วมีมิตินะครับมองดูอย่างเงี้ยด้านข้างอย่างเงี้ยก็จะเป็น3ชั้นนะครับเนี่ยชั้นที่1นะครับก็ไล่ตั้งแต่มือนะครับเนี่ยไล่ตั้งแต่นิ้วที่มาบรรจบกันนะครับเนี่ย
ค่ะ
มาชั้นที่2นะครับจะอยู่ด้านบนตรงกลางจะอยู่ตรงกลางนี่อีก1ชั้นนะครับ ฟึบเข้ามา ส่วนชั้นที่3นะครับนี่ ฟึบครอบมา ก็จะเป็น3ชั้นนะครับเวลาเราตะแคงข้างดูอย่างเงี้ย เห็นไหม
ค่ะ
เราจะมองเห็นเป็น3ชั้น
อา
นะจะมองเห็นเป็น3 ชั้นเลยนะครับชัดเจนนะทีนี้มาดูลักษณะนะครับมือที่ปิดอยู่นะครับมองดูเป็นปื้นตะแคงข้างดูนะครับนี่เราจะเห็นสันนะจะเห็นพวกสันพวกเหลี่ยมนะครับความคมความคมของพวกมือไม้นะครับมือเนี่ยแขนค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ล่ำนะ
1 2 3
มามองมุมนี้เนี่ยเป็นกล้ามโตๆเลยนะครับอันนี้คือลักษณะของปิดตาเมืองชล
อืม ค่ะ
นะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ แขนนะครับเห็นไหมครับ อวบล่ำนะอวบล่ำนะครับ
ค่ะ
ร่องแต่ละร่องนะครับลึกนะครับมีความลึกมาก ซอกแขน ซอกหูนะครับซอกท้องอย่างเงี้ยนะครับจะมีความลึกนะครับเนี่ยลึกทุกมิติ
อือฮึ ค่ะ
เห็นไหมครับนี่มีความลึกเลย
มี ค่ะมีเพื่อนๆถามตรงนี้ขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะอาจารย์บอกว่าสะดือใหญ่
ครับ ครับ
สะดือใหญ่ปิดทองกับไม่ปิดทองราคาต่างกันไหมแล้วก็ ประมาณเนี้ยค่ะต่างกันหรือเปล่า
จริงๆไม่ได้ต่างกันมากแล้วแต่ความสวยนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่ความสวยบางคนเนี่ยเขาก็ชอบเห็นเนื้อใน
ค่ะ
นะเขาก็จะชอบเห็นเนื้อในเห็นพวก มวลสารเห็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ชอบมีทองน้อยๆบางคนก็ชอบมีทองเยอะๆ
อืม ค่ะ
มันก็นานาจิตตังอ่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วปิดทองจะได้เปรียบ
อ๋อปิดทองจะได้เปรียบ
นะปิดทอง จะสวยนี่มันก็สวยไปคนละแบบนะ
อื ม
ครับ
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วนะครับบริเวณหูทั้งสองฝั่งนะใกล้ๆหูบริเวณเนี้ยมองดูแล้วจะคล้ายๆมีหลุม
ค่ะ
นะมองดูแล้วจะบ๋อมลงไปนะครับเนี่ยมองดูสองฝั่งเลยนะเนี่ยจะคล้ายๆจะเป็นหลุมยุบลงไป นะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกัน นะครับ นะ จะเป็นหลุมยุบลงนะครับหูซ้ายกับหูขวานะครับหูฝั่งนี้นะ นี่หูจะเกยนะครับเกยพาดมา มันจะหลดเกือบซุ้มด้านนอกเลยนะครับจะเป็นเส้นนูนเห็นไหมครับ
อืม
จะเป็นเส้นนูนพาดมา มาชนบริเวณขอบด้านล่างเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นลายเส้นนะครับเราจะเห็นเส้นนูนๆพาดทับมา ทับจากหูมานะครับ หูฝั่งเนี้ยค่อนข้างที่จะเล็ก แต่บริเวณฝั่งเนี้ยเหมือนจะใหญ่กว่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นตุ่มนูนสูง แล้วจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วหูฝั่งนี้เนี่ยเวลาเราสังเกตดีๆนะครับจะมีเส้นนูน
อา
หูเส้นฝั่งเนี้ยจะมีเส้นนูนพาดมาจะหลดไหลเลย
ค่ะ
นะครับเส้นนูนพาดจะหลดไหลนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนี่เห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลยจะเป็นตัวนูนพาดมา
ค่ะ
แล้วบริเวณปลายหูเนี่ยจะอูมยกสูงขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับมองเห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยมองดูมิติอย่างเงี้ยจะใหญ่ๆหน่อยนึง จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับบริเวณหู แล้วลายเส้นนะครับลายเส้นเห็นไหม หูเนี่ยก็จะเชื่อมกับฐานชั้นนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับจะเชื่อมมาปึ๊บแล้วก็มาจะโค้งนะครับโค้งลงเข้าหาไหล่ นะครับบรรจบไหล่เลยฝั่งนี้นะครับนะ
ค่ะ
แล้วดูมิตินะครับดูมิติพวกนี้จะมีความนูนค่อนข้างยกสูงนะครับมองดูอย่างเงี้ยจะเป็นเส้นนูนพาดมา หูนี่จะมีเส้นนูนพาดมาบริเวณนี้เลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับแน่น
ค่ะ
เนื้อจะแน่นๆหน่อยนะครับแน่นๆทึบๆหน่อย นี่อันนี้ลักษณะของด้านบนศีรษะนะครับ ปึ๊บเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ พระพวกนี้เนี่ยของหลวงปู่เฮียงเนี่ยเอกลักษณ์ของพระของท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว บางทีก็จะมี คล้ายๆเส้นนูนธรรมดา
อ๋อตรงนี้
เส้นนูนเนี่ยเส้นนูนนะครับยกสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยจะมีเส้นนูนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอกลักษณ์แทบจะทุกพิมพ์เลยนะครับไม่ว่า บางพิมพ์เนี่ยก็จะมีจุดใดจุดหนึ่ง นะ ดูหลุมยุบนะครับเห็นไหมครับ สองฝั่งนะเสร็จแล้วนะครับมี question mark อีกนะด้านล่างนะบริเวณซอกเนี่ยเหมือนเราเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยไปจิ้มลงเลย
ค่ะ
นะก็จะเป็นหลุมยุบเหมือนกัน
อืม
นะครับบริเวณซ้ายมือเราถ้ากลับหัวกลับหางนะ
ค่ะ
ฝั่งเนี้ย จึ๊กจิ้มลงไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น question mark จะมีลักษณะคล้ายกันทุกองค์
อืม
นะจะคล้ายกันทุกองค์บริเวณเนี้ยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะ อันนี้เรากลับหัวกลับหางอยู่นะ
ค่ะ
ให้ดูหลายๆมิตินะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มักจะปรากฏบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะ ส่วนวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับบริเวณด้านหน้าขององค์พระเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูดีๆนะครับว่าเนื้อล้นเนี่ยจะปลิ้นมาทางขอบด้านหน้า
อืม
จะมีรอยปลิ้นคลีบปลิ้นให้เห็นนะครับเนี่ยบริเวณขอบด้านหน้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าล้นหน้า
ค่ะ
นะบางองค์นี่ล้นหลังใช่ไหมอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเอกลักษณ์ของเขา ล้นหน้า
อืม
ล้นมาทางข้างหน้าจะมีเนื้อปรินะครับเนื้อเกินเนี่ยบริเวณขอบนะครับเนี่ยด้านหน้า ยกสูงเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างด้านใต้ฐานนะครับลักษณะของร่องขานะครับร่องขาก็ลึกเช่นเดียวกัน นะครับเนี่ย ร่องขาเนี่ยลึกนะเป็นร่องลึกนะครับ ถ้ามองนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้ นะครับเหมือนแยกระหว่างเท้ากับส้นเท้าอ่ะ
ค่ะ
จะมีเนื้อนูนๆนะครับมันต้องมุมไหนวะเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะยกสูงขึ้นมา มองดูแล้วแบบมันไม่ใช่ว่าเป็นรูปขาแล้วตวัดมานะเนี่ยมันจะมีข้อยกสูงขึ้นมานิดนึงฟืบฟืบอย่างเงี้ยแล้วก็มาถึงตวัดปลายเท้ามา ดูความลึกนะครับดูความลึก พระผ่านกาลเวลามานะครับก็มีรอยปริรอยแยกยับย่นอะไรอย่างเงี้ยตามกาลเวลาอันนี้คือรอยล้น
แล้วสีล่ะคะ สีล่ะเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหมดเลยครับ
อ๋อ
จะเป็นเนื้อดำนะครับบางองค์ก็จะออกใช้เป็นนานๆใช้ไปเยอะๆก็ออกน้ำตาลก็มี นะครับแล้วแต่ส่วนผสมบางองค์ส่วนผสมแบบไม่เหมือนกัน นะ ด้านข้างนะครับด้านข้างค่อนข้างทึบเห็นไหม ด้านข้างทึบนะครับทึบเลย ด้านข้างทึบ แน่นๆน่ะ ด้านข้างแน่นๆหน่อยนะครับรอยครูดก็มีปรากฏให้เห็นนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับส่วนองค์เนี้ยด้านข้างไม่ค่อยเห็นแต่จะมาปรากฏอยู่ด้านล่างเห็นไหม
ค่ะ
นี่ด้านล่างก็จะปรากฏรอยครูดเนี่ยเป็นซี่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  เห็นไหมครับ
ค่อนข้างชัดนะ ชัดเลย
ชัดเลยนะ
ค่ะชัด
นี่ อันนี้คือผงคุกลักนะครับบางทีโชคดีหน่อยอาจจะมีเม็ดลักนะครับเม็ดลักฝังอยู่ตามเนื้อพระนะครับมากบ้างน้อยบ้างมีได้นะครับ พวกมวลสารนะครับเนี่ยเม็ดขาวเม็ดแดง เม็ดดำมีหมดเลยนะครับองค์ประกอบครบ สมบูรณ์นะครับ อันนี้ด้านข้างยังเป็นด้านข้างอยู่นะครับ เนี่ย ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังแบบจะเป็นหลุมยุบลงไปนะครับเป็นหลุมยุบลงไปน่าจำไว้นะครับอันนี้คือด้านหลังลักษณะด้านหลัง นะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็จะปรากฏเห็นขอบซ้อน
อืม
นะพื้นที่บริเวณนี้จะสูงนะครับเลยขอบมาเนี่ยเลยขอบที่เนื้อปีล้นๆมาเนี่ย พื้นที่ฝั่งนี้จะต่ำ ที่เหลือเป็นขอบเนี่ยจะเตี้ยลงไปอันนี้จะสูงกว่านะครับมักจะเป็นแบบนี้เสมอ นะทุกพิมพ์นะครับเนี่ย ด้านข้างนี่สามารถใช้ดูหลวงปู่เฮี้ยงได้ทุกพิมพ์นะครับข้างจะเป็นอย่างเนี้ยทึบๆหน่อยอันนี้คือลักษณะรอยล้นนะครับนี่จะแบ่งแยกชัดเจนเลยมีขอบ หลังก็มีขอบนะครับมีขอบให้เห็น จะมีร่องนะครับจะมีร่องแต่พื้นที่จะไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยจะมองเห็นอย่างชัดเจนเลยเตี้ยสูง นะอย่างเงี้ย นะครับนี่ มีขอบนะครับ ทีนี้ให้ดูอีกองค์หนึ่งอีกองค์หย่อนสวยไปหน่อย หย่อนสวยนะครับอันนี้ผ่านการใช้งานมาก็เช่นเดียวกันนะครับดูมิติแล้วก็มีเศียรนะ มีเศียร3ชั้นนะครับนี่ชัดเจนนะครับ หูฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่หูใหญ่ๆกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็หูจดบ่าหน้า นะครับนี่โค้งนะครับโค้งจรดบ่าเลย เนี่ยนะครับดูเหลี่ยมดูเนื้อเกินดูอะไรอย่างเงี้ยเส้นนูนๆเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่เฮี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมักจะมีเนื้อเกินเป็นเส้นนูนๆอย่างเงี้ยนะครับมีให้เห็นอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับอย่างเงี้ย จะเป็นสันนะครับจะเป็นสันคมๆเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้อีกหนึ่งองค์อันนี้หย่อนสวยไปนะครับแต่ข้างก็จะทึบเหมือนกัน เห็นไหมจะทึบๆแน่นๆ อันนี้ก็จะปรากฏรอยครูดให้เห็นอันนี้จะเห็นบริเวณด้านข้างนะครับแล้วแต่อันนี้ผ่านการใช้มานะครับนี่ รอยปริรอยแยกนะครับมวลสารยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับเห็นไหมองค์นี้ก็จะบอมๆลาดๆมาสะดือเขาจะโยโย่มาฝั่งนี้หน่อย นะบริเวณเนี้ยเขาจะโยเขาจะเทมาทางฝั่งซ้ายมือเสมอ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับแล้วสะดือเป็น2ชั้นเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีจุกขึ้นมาอีกหนึ่งจุกนะครับจากบริเวณสะดือนะสะดือใหญ่ก็ฐานจะกว้างๆหน่อยนะครับบริเวณรอบฐานเนี่ยฐานจะใหญ่ๆหน่อย นะมีจุกขึ้นมาฟึบนะ ร่องลึกนะครับลึกทุกอนู นะครับดูความลึก ยิ่งใช้มาก็ยิ่งคลาสสิกเนี่ยรอยล้นนะครับขอบล้นด้านหน้าเห็นไหม เอกลักษณ์ ฝั่งนี้จะลอยๆหน่อยแต่ก็เห็นรอยล้นเห็นไหมครับเนี่ย จะเห็นรอยล้นขอบหน้านะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ องค์เมื่อกี้จะลึกกว่า องค์นี้จะตื้นนิดนึง ด้านหลัง กดแรงกดเบาแต่องค์เนี้ยมวลสารนี่เห็นชัดเจนเลยเห็นไหม
ค่ะ อ๋อตรงนั้นน่ะนะคะ
มวลสารมันแบบเยอะมากเนี่ยเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยพวกผงสมเด็จพวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ผงพวกพ่อแก้วอย่างเงี้ยออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะพ่อแก้วพ่อคลีบอะไรปู่ผู้วัดนอกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ไม่เข้าใจก็ส่งรูปมานะครับนี่ร่องเห็นไหมสูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับจะมีขอบนะครับสูงต่ำไม่เท่ากันอันนี้มันลื่นๆไปแล้ว มันใช้มามันก็ลื่นไปพอสมควรใช้มาพอสมควรอันนี้น่าจะเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะครับ
อืม ตามกาลเวลาเนาะอาจารย์เนาะ
ตามกาลเวลา
ค่ะอ่ะยังไงดูไม่ทันดูย้อนหลังกันได้
ดูย้อนหลังได้นะครับส่งรูปถ่ายมาได้นะครับปิดตาสะดือใหญ่หลวงปู่เฮี้ยงนะครับ
นะคะ ค่ะ
นะ
นะคะก็ดูย้อนหลังได้นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้อาจารย์รันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีการนำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะมาแนะนำให้กับแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ติดตามกันแบบนี้ตลอดๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครดูไม่ทันเนี่ยเอาแชร์แล้วก็แปะไว้ที่นะคะหน้าวอลของตัวเองก็ได้
ครับ ใช่ครับ
นะพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมากดดูนะจะได้ไม่พลาดนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาเนี่ยเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ 026786761 นะคะ
ใช่ 678 6761 นะครับ
ส่ง SMS มาด้วยก็ได้นะคะ 4230777 นะคะหรือว่าคอมเมนต์ผ่านทางเพจ
423 0777
Facebook และใน YouTube ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ